คนเก่งและคนฉลาดคือคนที่รู้จักฟังค่ะ วิเคราะห์พิจารณาหาข้อมูลไม่อวดรู้นะคะ และเขาจะไปเรียนรู้ และเอามาศึกษาลงมือทำหาประสบการณ์เรื่องนั้นด้วยตัวเองก่อนเชื่อค่ะ ส่วนคนโง่นะคะ จะไม่รู้ว่าตัวเองโง่ค่ะ จะอวดเก่งอวดดีสั่งสอนผู้อื่น เมื่อเจออะไรก็ตามที่ไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นอย่างที่ฉันคิด อีนี่คิดไม่ตรงกับฉัน อีนี่พูดไม่ดี อีนั่นอีนู่นอะไรก็ตามที่รู้สึกไม่พอใจนะคะ แล้วก็จะแสดงอารมณ์ความเป็นสถุนของเขาออกมานะคะ ด่าบ้างแหละ สอนคนอื่นบ้างสอนนั่นและชีวิตไม่มีอันจะกินไม่ดี บางคนแก่หัวงอกและก็ยังใช้ชีวิตแบบนั้น อันนี้คือคนโง่นะคะ เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองโง่ และไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่นะคะ เมื่อคุณเจอคนสองประเภทนี้ เจอคนเก่งก่อน เจอคนเก่งแล้วคนฉลาด สิ่งที่คุณต้องทำคือฟังเขา แกะสิ่งที่เขาพูด หาข้อมูลสิ่งที่เขาพูด เรียนรู้ลงมือทำและเอาสิ่งความเก่งของเขานั้นมาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะคะ เมื่อคุณเจอคนโง่ค่ะ ให้คุณแกล้งโง่ เมื่อคุณเจอคนโง่ ให้คุณแกล้งโง่ อย่าไปสั่งไปสอน อย่าไปบอก อย่าไปแนะนำนะคะ เพราะคนโง่จะไม่ฟังอะไรเลย เพราะเขาคิดว่าเขาเก่งที่สุด เขาจะอวดดีอวดเก่ง นี่คือเสน่ห์ของคนโง่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอคนโง่ สิ่งคุณต้องทำคือแกล้งโง่ไปเถอะค่ะ แล้วให้คนโง่พวกนี้ เข้าใจว่ามันฉลาดและเป็นทาสให้คุณ จำไว้นะคะ เมื่อเจอคนโง่ให้คุณแกล้งโง่ค่ะ อย่าไปสั่งสอนเขา และให้คนโง่พวกนี้เข้าใจว่ามันฉลาด และให้มันเป็นทาสให้คุณ มันเนี่ยคือเคล็ดลับที่โจโฉใช้ตลอดในการรบ